สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เรามาส่งมอบรถให้กับน้องกองปราบ เอฟ ซี ตัวน้อยนะ อันนี้เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ใคร
กองปราบครับ
น้องกองปราบเป็น เอฟ ซี ใครลูก
พี่เอครับ
พี่เอ๋ น่ารักอ่ะเอ้ยเรียกพี่เอ๋ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาส่งมอบรถนะคะโน่นเลยค่ะรถใครคะ
กองปราบครับ
รถของกองปราบใช่ไหมลูกอ่าฮะรถอะไรลูก
ครับ รถออผัดครับ
รถเอาผาดนะคะโน่นเลยค่ะรถมาแล้วค่ะเอามาเลยค่ะ มาเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่าน้องกองปราบเนี่ย คือ เอฟ ซี เอ ที่ติดตามมานาน แล้วก็ร้องให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อรถให้นั่นเองค่ะเอาละค่ะมาแล้วมาแล้วรถใครอ่าค่ะ เดี๋ยวเรามาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนเนาะอ่าสวัสดีค่ะคุณป๊อปสวัสดีค่ะ ค่ะอ๋อไม่ออกมาไหมมาไหม
เขินครับเขินครับ
ค่ะค่ะ
เขินครับเขิน
อ๋อเขินเขินน้องน้องกองปราบมานี่ลูกมา <coughs> เอามานะคะอ่าก็อันนี้นะคะก็จะเป็นคุณป๊อปนะคะที่ได้เข้าไปจับจองรถอพาร์ตกับเรา
ครับ
อะไรนะลูก <laughs> อ๋อจะชวนชวนคุณมาสิคะเข้ากล้องกันหน่อย ค่ะค่ะค่ะนะคะรบกวนถามคุณป๊อปนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ AEY Auto คะ
อ่าชื่อเสียงครับมาตรฐานแล้วก็ดูความเป็นมืออาชีพครับ
อ่าค่ะ
สำคัญมากเลยฮะ
ค่ะ
ก็คือมันมีหลายเจ้าแต่ว่าเราตัดสินใจแค่เจ้าเดียวนะครับคือ AEY ครับ
อืมขอบคุณมากเลยแล้วข้อสำคัญที่ซื้อรถเอาผาดก็คือใครคะ
ครับผม คนนี้เลยครับ
คนนี้เลยใช่ไหม
กองปราบครับ
เอาผาดครับ <laughs> น้องกองปราบนี่ติดตามพี่เอกจากช่องไหนคะ
ดูที่ไหนลูก
ดูที่ไหน
ติ๊กต็อกครับ
ติ๊กตอกนะ แล้วเห็นเห็นเห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าดูทุกวันเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูใครคะ
พี่เอครับ
พี่เอ๋ น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักมาก เดี๋ยวเราพาชมรถกันนะคะ แล้วก็มาอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน เดี๋ยวเอารถลงก่อนนะคะ แล้วก็บอกนิดนึงนะคะว่าตอนนี้คุณป๊อปทราบไหมคะว่ารถเอาผาดเราเนี่ยในสต็อกเนี่ยเหลือไม่ถึงยี่สิบคันแล้ว
ครับ
ทราบใช่ไหมคะ
ครับทราบแล้วครับ
อ่าจะเห็นว่าเอ๋จะมีข้อมูลลงแจ้งอยู่ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือเรียนนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เอาผาดของเรานะคะในสต็อกนะคะ ตัวโฉมปัจจุบันนะคะเหลือน้อยมากแล้วเหลือไม่ถึงยี่สิบคันนะคะ ซึ่งถ้า หมด ยี่สิบ คันนี้ นั่นหมายถึงว่า เอ อี วาย จะต้องไปหาประมูลมาใหม่
ครับ
แล้วเป็นในที่ประมูลก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเราไม่สามารถควบคุมในเรื่องของราคาได้ตอนนี้ราคาก็สูงขึ้นแล้วนะคะเพราะรถมันเริ่มขาดแล้วนะคะ ราคาหนึ่งนะคะที่อาจที่สูงขึ้นนะคะสอง ออปชั่นนะคะประมูลใหม่เนี่ยเราตอบไม่ได้จริงๆว่าจะได้ออปชั่นครบแบบนี้ไหมนะคะท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับ
ครับ
Alphard โฉมปัจจุบันนะคะรีบทักทายกันเข้ามาได้นะคะเรายังมีพร้อมส่งมอบได้อีกไม่ถึงยี่สิบคันนะคะหลังจากนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีรถไหมอ่ารถใครรถใคร
ใช่
รถใครเหรอ นนท์มาเนี่ย อ่ะนะเอาละค่ะเดี๋ยวพาชมอ่าพาชมก่อนเลยอ่ะมาลูกมามาเร็วรถใครรถใคร
รอก่อน
รถใคร หืม เอ๊ะ
กองปราบครับ
อะไรนะครับ
กองปราบครับ
รถของกองปราบนะคะหนูชื่ออะไรหันไปบอกท่านผู้ชมก่อนอ่าท่านผู้ชมอยู่ข้างในอ่าหนูชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อน้องอะไร
น้องกองปราบครับ
น้องกองปราบนะคะรถคันนี้เป็นของน้องกองปราบเนาะเอาละค่ะอ่ากองปราบขึ้นได้เลยว้ายเอาโบติดเลย
เอาโบติดเลย ปัดมาเลยลูกนะปัดครับนี่กันลูก
อ่ะ บอยไปไหนอะ อ่ะบอย อ่า อ่ารถใครรถใครอ่าอ่าไหนขึ้นไปดูหน่อยเด้อน้องๆปรับขึ้นไป นี่นี่ นี่นี่อ่าไปไหนแล้วล่ะ อ่า เข้ามานั่งตรงนี้ลูกมามาตรงนั่งตรงนี้มา อ่านะคะแล้วก็น้องกองปราบเนี่ยเป็น เอฟ ซี ป้าเอ๋ ป้าเอ๋ก็เลยเอาโมเดลมาฝากด้วยอ่าเอาไหมคะ อ่า รับเลยลูกรับเลยชอบไหม อ่าไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
โอ้โหรถสวยมาก
อ่า ค่ะ <laughs> ไงสวยสวยมาลงมาดูรถคันจริงกันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวถือไว้ก่อนเนาะ อ่า อ่ามาชมเลยลูกมาข้างหน้าเลยลูกมา เป็นไง สวยเหมือนอย่างที่เห็นในรูปไหมน้องน้องกองปราบยังไม่เคยเห็นคันจริงใช่ไหมลูก เคยเห็นยัง
ไปไปชุด
อ๋ออ๋อไปโชว์รูมอ๋อใช่ใช่วันที่จอง
ใช่ครับไปไปจองครับผม
อ่าวันที่จองนะคะไปไปโชว์รูมมาแล้วเนาะอ่าราคานี่เลย นี่เลยนี่เลย อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวโฉมใหม่ให้ท่านผู้ชมฟังด้วยค่ะ เชิญค่ะบอยเข้ามา อ่านะคะ นี่เลยค่ะ น้องกองปราบหันหน้าทางนี้ลูกอ่านะคะ ก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณป๊อปน้องกองปราบและก็ครอบครัวนะคะ เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วไหนบอกความรู้สึกหน่อย วันนี้ตอนเมื่อกี้เห็นบอกว่า เมื่อกี้เห็นบอกว่า นั่งรอ นั่งรอใคร
พี่เอ๋มาตั้งนานแล้วครับ
อ๋อนั่งรอพี่เอ๋มาตั้งนานแล้วเอออยากเจอพี่เอ๋เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเจอพี่เอ๋แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากครับ
ดีใจมากโอ้ยมามามากอดกันหน่อยมาโอ้ยน่ารัก <laughs> เรียกพี่เอ๋ด้วย <laughs> ค่ะติดตามกันมานานทำไมนะคะเขาเป็นยังไงนะคะ
พูดเก่งอะครับวันนี้ครับพูดเก่ง
เหรอ อ๋อแล้วปกติเขาไม่พูดเก่งเหรอคะ
ก็พูดแต่ไม่เก่งอย่างนี้ฮะ
ไม่เก่งขนาดนี้โอ้เก่งมากก็อยากเจอ
ครับ ครับ
เออแล้วแล้วเขาบอกพ่อว่าอะไรคะที่ว่าอยากเจอพี่เอ๋มาก
ก็เขาดูแต่คลิปพี่เอ๋ไงครับแล้วเขาดูว่าพี่เอ๋โชว์รถพวก
อ๋อ
Mustang บับเขาชอบ Bumblebee พวกนี้ด้วยครับ
อ๋อบับเบิ้ลบี
แล้วก็รถ Alphard แต่เขาชอบพูดถึงรถ
อ๋อ
Alphard
อ๋อ
เขาก็เลยฝังใจว่าดูแต่พี่เอ๋พี่เอ๋ครับให้ดูช่องอื่นเขาก็ไม่โอเคไม่เอาครับ
อ๋อ อ๋อไม่ดูเลยอ๋อเอาช่องเดียว
ใช่ครับเอาช่องเดียวครับเอ อีวายใช่ครับ
เอ อีวาย <laughs> แล้วอ่าเป็นยังไงคะคือเห็นบอกว่าอ่าน้องกองปราบหันหน้าทางนี้ลูกอ่าเห็นว่าอ่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คือที่ตัดสินใจซื้อคันนี้เพราะเพราะอะไรคะคุณป๊อป
อืม อืมก็ซื้อ
ซื้อ Alphard
ลูก ลูกเนี่ยอยากได้ด้วยครับตัวหนึ่งแล้วก็เคยไปดูแล้วครับที่ที่ศูนย์ของ
อ่าฮะ
เอ อี วาย ครับ
ค่ะค่ะ
ดูแล้วมันมั่นใจว่าโอเค
อ่าฮะ
มันมันตอบโจทย์ดีครับตอบโจทย์ครอบครัวครับผม
ตอบโจทย์นะคะสำหรับครอบครัวนะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยจัดซะเลย
ใช่ครับ
นะคะค่ะ แล้วก็ทราบใช่ไหมคะว่าตัวโฉมใหม่จะมา
ทราบครับ
ทราบนะคะแต่ว่าก็คืออันนี้เอกก็พูดแล้วนะคะ
ครับ
หลายครั้งนะคะว่าหลายคนเนี่ยคือทุกคนเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ย Alphard โฉมใหม่จะมาละถ้างั้นรอดีกว่านะเอบอกก่อนนะคะ ปัจจัยนะคะในเรื่องของการเลือกใช้นะคะ ว่าจะซื้อตัวใหม่หรือว่าตัวปัจจุบันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะเรื่องราคาสองนะคะเรื่องการเอ่อเรื่องระยะเวลานะคะ วันนี้ถ้าเรามีความพร้อมนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อเลยนะคะ ก็คือเอ่อพูดเลยค่ะว่าตัวใหม่จะมาจริง แต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงนะคะ ตัวใหม่คาดว่าเขาจะขึ้นรายผลิตกันก็คือปลายปีนี้นะคะ เข้ามาถึงเมืองไทยคาดว่าส่งมอบน่าประมาณเดือนสองถึงเดือนสี่ AEY Auto Import ของเราก็เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะวางลงทะเบียนเพื่อจะจอง แต่ว่าลงทะเบียนเนี่ยเราไม่รับเงินนะ ก็คือรันให้ตามคิวเพื่อได้สิทธิ์ในการที่จะรับรถได้ก่อนใคร ราคาคร่าวๆอยู่ประมาณห้าล้านขึ้นลงนะคะ บอกก่อนค่ะว่า Alphard โฉมใหม่นะคะ ถ้าเกิดเวลาที่มันมาล็อตแรกๆเนี่ยราคามันจะสูงหนูรู้ไหมว่าสูงเพราะอะไรอ่ะนั่งลงนั่งตักเลยมาอ่ามารู้ไหมว่าสูงเพราะอะไร นะ สูงเพราะว่า รถล็อตแรกที่มามาที่มานะคะล็อตแรกๆที่มานั่นก็คือเราต้องใช้ความสามารถในการประมูลรถนะคะหรือต้องจ่ายค่าพรีเมียมรถล็อตแรกๆมาก็เลยราคาจะสูงเพราะฉะนั้นเอาผ่าโฉมใหม่เวลาถ้ามาแล้วนะคะบอกก่อนค่ะว่าอ่าหลังจากที่ล็อตแรกมาผ่านไปสักประมาณเอ่อสักประมาณปีหนึ่งอะค่ะ ราคาก็จะลงอีกประมาณสัก สามถึงห้า แสนบาทนะอ่าล็อตแรกๆมายังไงก็แพงแต่ถ้าใครมีความพร้อมและอยากขับคนแรกๆก็สามารถลงทะเบียนจองได้เลยค่ะนะคะไหนเอการันตีทำไงไหนเป็นแฟนคลับเอ๋รู้ว่าเอการันตีทำไงไหนทำให้ดูหน่อย ทำไงเอการันตีทำไงลูก ฮะ เขินนะ เขินนะนี่เอ๋การันตีทำงี้อ่ะทำไหม เอ๋การันตีมองก็แบบอ่ะยิ้มด้วยเออ <laughs> เก่งมากห้าขวบเองหนักลูก <laughs> โอ้ยเก่งมากๆเลยนะคะน่ารักอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้อ่าแฟนคลับเอ่ออ่าให้ให้เซลล์นะพาชมรถนิดนึงนะคะอธิบายนิดนึงนะคะแล้วก็ท่านใดที่สนใจที่จะซื้อนะตัวโฉมปัจจุบัน เหลือไม่เยอะแล้วนะคะแต่ถ้าหมดไปแล้วเราก็คงอาจจะต้องหาประมูลแต่ก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลานั้นในที่ประมูลจะยังมีไหมแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าในที่ประมูลถึงเวลานั้นราคาจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าณเวลานั้นรถที่เข้ามาจะมี option ครบไหม option ครบก็จะมีทั้ง บี เอส เอ็ม มีทั้ง Inner มีทั้ง Blind Spot นะคะตัวนี้แล้วก็หลังคา twin moonroof นั่นเองค่ะเอาละค่ะพาชมเลยอ่ะไปชมพร้อมพี่เขาไหมลูกไปไป ไป อ่ะ
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาชมรถคันนี้เลยนะฮะ เป็น Alphard สองจุดห้า เอส ซี Package นะครับ
สวยไหม
ตัวนี้จะเป็นเบนซินล้วนนะฮะ
สวยไหม พี่เอ๋สวยไหม
ลูกค้าเนี่ยสั่งจัดเต็มเลยกับชุดแต่ง Modellista ตัวนี้ได้รอบคันเลยฮะเนี่ย คิ้วด้านหน้านะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของด้านข้าง ก็ติดมาให้ด้วยฮะ นี่ นี่ตัวนี้ผมก็ติดมาเพิ่ม เป็นไฟเลี้ยวทับทิม
ดูกันทั้งบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูไหม
ตัวนี้ลูกค้าเล่นเป็นสีดำแล้วตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี วิ่งอย่างนี้นะครับผม
คุณพ่อคุณแม่ก็ดู
สวยมากแล้วก็ภายใน
ดูดูดูเพจเอค่ะ
อ๋อคุณแม่คุณพ่อไม่ได้ดูครับแต่ดูของแฟนครับแฟนแล้ว
นี่
อ๋อ
ก็
ภายในเป็นหนังแท้นะฮะ
ตัวเล็ก
แต่วันที่ไปโชว์รูมไปจองก็ไปกันทั้งหมดเลยครับ
ตัวนี้มีรองน่องด้วยสำหรับผู้นั่งหน้าสบายมากๆเลยนะครับผม
อ๋อไปกันหมดเลย
แล้วก็ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเห็นได้รอบคันเลยด้วย
ต่อคันที่สอง
ขอบคุณมากได้
นะฮะ
ไม่ซื้อที่อื่นนะครับ
เลย ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันด้วยด้านหลังนี่มี scuff plate ลืมลืมลืมแจ้ง
เอบอกเลยมั่นใจได้เลยค่ะเรื่องการบริการเพราะว่าเวลาเราเราเราขยายเรื่องการบริการดูแลแบบ
scuff plate เรืองแสงอันนี้ก็แนะนำนะฮะ กันรอยกันรอยเวลาเราจะขึ้นลงรถ
เต็มที่อะเอละเอียดมากเรื่องการดูแล
ด้านหลังเราก็จะติดในส่วนของจอสิบห้านิ้วมาให้คุณลูกค้าให้ด้วยนะครับผม
ก็ถ้าหากว่าเพิ่มรายได้ได้ปุ๊บมันก็จะ เพิ่ม ระดับของคลาสของรถขึ้นไป
สามารถ control
ค่ะ
ได้จากด้านหลังเลยนะครับ
ใช่ๆค่อยๆ
แล้วก็ตัวนี้จะมี
up level
twin moonroof ด้วย มี moonroof ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับผม
<chuckles> ได้เลยค่ะ เอาไหมชอบ Mustang ป่ะลูก
นี่ ได้เบาะเป็น captain seat นะ
หื
เป็นไฟฟ้าทั้งสองตัวเลยครับ
ชอบเลยลูก
มีรองน่องมีแบบทุกอย่างครบนะครับผม
ชอบอะไรที่สุด อ๋อไม่เอา Mustang <chuckles>
นี่แล้วก็มาถึงในส่วนของด้านหลัง
อืม
ด้านหลังชุด Modellista ยังไม่หมดนะฮะ
โอ้โหผมดกนะเนี่ยหล่อ
ด้านหลังก็ยังมีชุดสเกิร์ตนี่
เหมือนใครเหมือนใคร
มีปลายท่อคู่แถมมาให้ด้วยฮะ
หล่อ อ๋ออ๋อเหมือนแม่เออตาตาเขาไง
แล้วลูกค้าก็ติดเพิ่มเป็นนี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้า จริงๆมันไฟฟ้าได้อยู่แล้วแหละ เอาผ่านอะแต่ว่าแบบอารมณ์คนเขาแบบอยากจะมากดแล้วก็ขึ้นได้เลย อย่างนี้ฮะ ก็ติดตรงนี้เพิ่มเติมได้ นี่เบาะหลังตัวนี้ เบาะหลังตัวนี้ก็สามารถพับแล้วก็แขวนได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู
อืมก็จอดได้สองคันเนอะต่อเติมเสร็จ
ลืมบอกอะ
ไหนคนนี้กี่ขวบลูก
อ่ะ จริงๆมันพับขึ้นได้นะ ติดเบาะหน้า captain seat นะครับ จริงๆพับขึ้นได้แล้วก็พลิกอย่างนี้ได้เลยนะครับ
อืมแต่เขาไม่กลัวคนเนอะเขาไม่กลัวคนนะ
ก็ครบถ้วนกับชุดแต่งรอบคัน
อะไร
แล้วก็ Alphard เอสซีซึ่งรถก็หายากแล้วด้วยนะฮะ
เดินได้แล้วด้วย โหเก่งมาก <chuckles> อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
นี
<chuckles>
่
นี่นี่คนหล่อสองคนเลยนะคะก็
อ้าว มีมาอีกคนนึง
ก็ถือว่าเอ่อรถ Alphard นะคะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวจริงๆนะคะอันนี้น้องกองปราบอันนี้น้องกองทัพเนาะอ่าไหนทุจ้ากันทุจ้าท่านผู้ชมกันเร็วทุจ้ากันไหนทุจ้ากันทุจ้ากันไอ้น่ารัก <chuckles> เอาเราเตรียมตัวไปเที่ยวกันได้แล้วนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปจบทริปด้านหน้านิดหนึ่งเนาะอันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอเอ๋ที่ก็น่าจะกรุงเทพอีกอ่ะพรุ่งนี้ฮะบางปะอินใช่ไหมพรุ่งนี้เราเจอที่บางปะอินนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เรามาส่งมอบกันถึงที่นี่
อ่าก็ดีใจครับเหมือนกับที่เคยดูมาตลอดอะครับว่าพี่เอไปส่งที่นู่นที่นี่ที่ระยองบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ก็วันนี้ได้มาส่งที่บ้านเราแล้วครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมันฝันเป็นจริงอะครับ
ตรงปกนะตรงปกอ่านะคะค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกท่านนะคะหลายคนที่แบบว่าเอ่อถ้าสมมติว่าต้องการให้เอกไปส่งเนี่ย
ตรงปก ใช่ครับ
request กับฝ่ายขายได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เอกต้องออกตัวไว้นิดนึงว่าบางเคสเอกก็ไม่สามารถไปส่งเองได้นะคะเนื่องจากว่าบางเคสเนี่ยเอกติดงานหรือว่าติดส่งมอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีวันหนึ่งส่งงานอ่าส่งมอบสามคันสองคันอย่างเงี้ยเอกก็จะไม่สามารถที่จะแยกได้แต่ว่าเอกจะเอาคิวแรกให้ก่อนเสมอนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะใครที่เอกไม่ได้ไปส่งอย่าน้อยใจค่ะยังไงเดี๋ยวเราก็เรามีงานอะไรต่างๆตลอดนะเพราะว่าขายเสร็จปุ๊บเห็นเห็นไหมคะเอกจะมีเที่ยวแรลลี่
อ่าใช่ครับ
พาลูกค้าไปเที่ยวหรือว่ามีงาน thank you party อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเชิญชวนกันมาเป็นครอบครัวของเรานะคะ AEY Auto ก็วันนี้เราก็ขอลากันเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้สอนการใช้งานนะแล้วก็อยู่กับตัวน้อยไหนวันนี้เจอเจอเจอพี่เอ๋แล้วรู้สึกไงไหนเล่าให้ฟังสิ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากเลยอยากเจอพี่เอ๋มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วเรียกเป็นพี่เอ๋ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
สวยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ย น่ารัก เอาละค่ะ โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ แล้วก็มีที่โคราชนะคะ สาขาโคราชอยู่ที่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto ไหนบอกสโลแกนบริษัทหน่อยสิคะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ สโลแกนบริษัทค่ะเซลล์ค่ะ
สโลแกนสโล
<laughs> สโลแกนบริษัทค่ะ
บอกหน่อยสิ
ฮะ เต็มที่ อะเต็มที่ให้บริการ
เต็มที่ให้บริการ
อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วพี่บอยบอกสิพี่บอย
เอาเอาแล้วเซลล์สอบตกแล้วนะ สโลแกนบริษัทไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปนะ เอาเป็นว่าทุกช็อตเลยดีกว่าค่ะ ที่เอ๋ไปไลฟ์ส่งมอบนะเอ๋จะเรียกเซลล์มาทุกคนเลย เบอร์โทรโชว์รูมอ่ะเบอร์โทรโชว์รูม
ศูนย์สองห้าแปดเจ็ด สี่หกหกหกครับ
อ่า เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
<laughs> นะ เดี๋ยววันนี้ค่าโทษครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวรอบสองโดนแน่ เอาละค่ะ สโลแกนบริษัทนะ เต็มที่เอ่อเต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารัก เอาละค่ะ เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะลูก สวัสดีค่ะ เอ เอฟ ซี ตัวน้อย